ลูกข่าวอีกแล้วค่ะมาแกแถลงข่าววันนี้เรื่องอะไรบ้างคะจริงๆแอ้มีไ่ไม่ได้ไม่ได้ถึงว่าตัวเองจะต้องมานั่งถแถลงข่าวนะคะเพราะว่าเรื่องลูกกับเปิดเปิดไปนานแล้วเพราะว่าเอ๊มี่นประหนมในหนื่องก,กันกับลูกตลอดเวลาวิน่าดีแรกว่ามีคนออกมาแชร์เราซุกลูกเราเลยบ้างแหม่มาแถลงข่าวด้วยกอดอดคำว่าซุกเพราะว่า เพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยเราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเรามีกิจกรรมทํากับลูกตลอดเวลาแล้วก็ก็ดีเหมือนกันที่ที่เขาพูดคํานี้ออกมาเพราะว่ามันทําให้มี่ได้ทําให้พี่ๆทุกคนบางทีอาจจะมีแค่กลุ่มเล็กๆที่รู้ว่าเอมมี่มีลูกแล้วหรืออาจจะมีแค่คนสงสัยว่าเออเอมมี่มีลูกจริงหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะยังรู้ว่าเฮ้ยเอมมี่มีลูกแล้วสองคนจริงๆหรอจากที่กลุ่มเล็กๆที่รู้ วันนี้ทุกคนทั้งประเทศได้รู้แล้วค่ะว่าเอมมี่มีลูกแล้วสองคนผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะหลายคนมองว่าทําไมเราไม่ออ่ามาพูดตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้าวงการมันเอมมี่มองว่ามันมันไม่จําเป็นที่ไม่ต้องมานั่งถือป้ายหรือเป่าประกาศว่าเฮ้ยฉันมีลูกแล้วนะสองคนเอมมี่มองว่ามันมันไม่จําเป็นเพราะเอมมี่ก็เปิดเปิดลูกอยู่แล้วเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันแม้กระทั่งจะไปเดินห้างเอมมี่ก็จูงมือลูกทั้งสองคน เรียกเหมอมีมันเราไม่ไแมบบ่เอ้เรียกพี่นะไม่ม,มีคือคือเอมี่มองว่ามันไม่จําเป็นที่ที่เราจะต้องมานั่งเป่าประกาศและอีกอย่างหนึ่งด้วยหน้าที่การงานของเราเราก็ไม่จําเป็นที่ต้องมานั่งเป่าประกาศอยู่แล้วถูกต้องไหมคะว่าเอ้ฉันมีลูกแล้วนะสองคนแต่เอมี่ก็มองว่าให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์และมันก็พิสูจน์ได้ให้ทุกคนได้เห็นนะว่าที่ผ่านมาเอมี่ไม่เคยปิดบังเลย Amy เอมี่เปิดเปิดรูปมาตลอดแต่แค่หลายหลายหลายๆรูปที่เอมี่โพสลงไปคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าใครอ่ะน่ารักจังเลยอ๋อลูกเอมี่ค่ะ จริงหรอคะไม่เชื่อทุกคนไม่เชื่อเพราะทุกคนไม่เชื่อมันก็เป็นหน้าที่ที่ของแม่ที่จะต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราทําหน้าที่แม่ที่ดีและเราไม่เคยปิดบังกับใครเลยว่าเราไม่เคยมีลูกตอนนี้คนเริ่มฝุดประวัติคุณพ่อของน้องคนแรกน้องคนที่สองเราอยากเปิดเผยเองว่าเอ็มี่ไม่อยากไม่อยากไม่อยากพาดพิงถึงใครดีกว่าเอาเป็นว่าประเด็นประเด็นตอนนี้คือทุกคนอยากรู้ว่าเอ็มี่มีลูกแล้วจริงๆหรือเปล่าใช่เอ็มี่มีลูกแล้วแล้วก็เอ็มี่ไม่อยากให้พาดพิงไปถึงใครแล้วก็เอ็มี่จะบอกกคนว่า ลูกทั้งสองคนเกิดจากความรักรความรักที่เรามีให้ต่อแฟนทั้งสองคนที่ที่เราที่เรามีเอมี่ไม่ได้คิดที่จะฆ่าเขาออกหรือไม่คิดที่จะไปทําแท้งหรือไม่ได้คิดที่จะปกปิดหรืออนาคตข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถไปกับแฟนเราได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นในวันหนึ่งที่เราต้องเลิกกันเอมี่ก็ไม่ยกลูกให้เขาไปดูแลซึ่งเอมี่ก็บอกแฟนเดงว,ว่าฉันสามารถดูแลลูกเองได้แล้วก็เอมี่ไม่ขอค่าเลี้ยงดูกับเขาสักบาทเดียวพ่อของลูกคนแรกเป็นเศรษฐีที่จังหวัดโคราชใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ไม่ใช่คนแรกค่ะคนนี้คือคนละพ่อใช่ค่ะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนละพ่อแต่เด็กทั้งสองคนก็เกิดจากความรักที่เอมี่มีให้แฟนต่ออ่าให้กับแฟนทั้งสองคนหนึ่ในพ่อของเด็กเป็นเด็กไดด้วยลคเด็กไดใช่ค่ะเขาก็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 ใช่แต่ว่าเขาก็มีฐานะเหมือนกันแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็พยายามติดต่อเราแล้วก็อยากจะมาเจอลูกเราก็ให้ให้มาเจอเพราะเอมี่มองว่าถึงแม้ว่าวันหนึ่งเอมี่จะเลิกกันกับแฟนไปแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะตัดความเป็นพ่อของกับลูกได้เราก็ไม่ปิดกั้นอยู่แล้วเราก็ให้เขามาเจอกันมีคนบอกว่าเป็นนึงเป็นคนกับคกซึ่งจริงๆแล้วคุณพ่อเขารวยนะเขาเขาเป็นคนมีฐานะแต่ว่า เขาก็เหมือนอยากทําเป็นงานอดิเรกของเขาอะค่ะเขาก็ทาของเขาไปเรื่อยขับก็ได้ไม่ขับก็ได้จริงๆการขับแท็กซี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยถ้าไม่มีแท็กซี่ถามหน่อยเวลาที่พวกคุณลําบากอะในขณะที่คุณไม่มีรถพวกคุณต้องพึ่งแท็กซี่ไหมทุกคนก็ต้องพึ่งแท็กซี่ถึงแม้ว่าวันนะวันหนึ่งเขาจะเป็นคนขับแท็กซี่จริงๆเอมมี่ก็รับได้เพราะเอมี่เป็นคนที่ไม่ดูถูกอาชีพอะไรเลยถูกต้องค่ะคือล่าสุดเอมมี่ไปถ่ายละครที่โคราชครอบครัวเขาก็ทําอาหารมาเลี้ยงคนทั้งกองเลย แบบนี้ถ้าเท้าจะเป็นคนขับแท็กซี่จริงๆก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรแต่เอมี hmm. ่จะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับแท็กซี่ค่ะบ้านเขามีฐานะ mm hmm. เขาทุกคนเขาเป็นทุกคนอยู่ที่ที่ฮ่องกองทั้งหมดเลย mm hmm. ค่ะพ่อแมสอง,นองคนยังดูแลเด็กเขาก็ยังมีโอนเงินมาให้คุณแม่ค่ะ uh huh. แล้วก็เอมี hmm. ่บอกว่าถ้าอยากจะเจอลูกให้ผ่านคุณแม่เลยเพราะเอ mm hmm. มี่ไม่ไม่ไม่ขอเข้ามายุ่งดีกว่าเพราะอย่างหนึ่งเอมี hmm. ่ก็แกงใจฮาวเวิร์ดด้วยเรียกว่า hmm. mm hmm. น้องๆสองคนก็ทราบว่าใครเป็นพ่อใช่ค่ะแล้วก็น้องทั้งสองคนก็รักกันดีแล้วก็อย่างหนึ่งต่อให้เขาจะคนละพ่อเด็กทั้งสองคนก็รักกันแล้วก็เขาก็ให้ความเคารพให้ความเคารพคนที่เป็นพ่อด้วยที่ถึงแม้ว่าเขาจะคนละพ่อก็แล้วแต่คาหนึ่งบอกว่าเราเคยทิ้งลูกเพื่อจะไปแสดง เอมี่เอมี่จะบอกว่ามันไม่ใช่อย่าลืมสิคะว่าเอมี่มีลูกตอนอายุเท่าไหร่แล้วเอมี่เล่นหนังตอนอายุเท่าไหร่นะี่แล้วเอมี่จะเอาเวลาไหนไปทิ้งลูกถูกต้องไหมคะมันมันไม่ใช่ความจริงเลยค่ะเอมี่ <Amy S 1> <Amy S 2> น้องคนแรกมีน้องตอนอายุเท่าไหร่คะเอมี่มีน้องตอนอายุ19บเก้าเอาค่ะสำหรับตัวเราเร็วไหมเร็วไปไหม,รไไห,มหรอถ้าถ้าเป็นสังคมสมัยนี้ก็คงอาจจะบอกว่าเร็วแต่แต่ก็ในเมื่อมันเกิดมาจากความรักก็แต่ถึงแม้ว่าเอมี่จะตั้งท้องต,ตั้งแต่ตอนเอมี่อายุยังน้อย แต่เชื่อไหมว่ามีสิ่งหนึ่งที่เอมี่ไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยคือการทำแท้ง <ST AR> เด็กทั้งสองคนเกิดมาจากความรักเกตเด็กทั้งสองคนไม่ได้เกิดมาจากความใคร่ไม่ได้เกิดมาจากความมัว่วไม่ได้เกิดมาจากความที่เรามักง่ายแต่เขาเกิดมาจากความรักถ้าเกิดว่าไม่เกิดมาจากความใคร่ความมัว่วหรือความมักง่ายเอมี่ทำแท้งไปตั้งนานแล้วค่ะแต่เอมี่ยังสามารถเลี้ยงเขาดูไม่เลี้ยงดูเขาจนโตจนตอนนี้เขาเป็นเด็กดีได้ องคนหลังจากได้ทราบข่าวลัวน้องจะแบบนบ้างไม่เลยค่ะน้อง,องทั้งสองคนแฮปปี้เวลาที่เขาไปโรงเรียนเขาบอกเขาจะต้องแนะนําตัวใช่ไหมคะอ่าคนนี้เป็นลูกใครผมลูกเอมี Maxim um อ่แม็กซิมครับเขาจะบอกเลย<อ>เด็กทั้งสองคนน่ารักมากแล้วก็เพื่อนเพื่อน,อนทุกคนก็ก็น่ารักอ่กะกับเขาด้วยแล้วก็เวลาที่มีกิจกรรมโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยเราก็เต็มที่กับทางโรงเรียนวันนี้ลูกๆเป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจโอ้ยเขาเตรียมพร้อมที่จะโชว์เดินแบบทุกคนเตรียมพร้อมความสามารถที่เขามีค่ะ กับที่ผ่านมาเรามีข่าวกับผู้ชายหรือแบบซ็กซี่แหละมันมีผลกระทบกับลูกบ้างไหมคะส่วนมากแล้วข่าวที่ออกมาลูกๆก,ก,ก็ไม่เคยสนใจเพราะว่าเขาหน้าที่ที่เขาต้องทําให้กับมัมีคือหนึ่งเขาต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ความรักกับมัมีแล้วก็เขาจะเข้าใจในตัวมัมีมากๆเวลาที่มีปัญหาเขาจะแบบไม่เป็นไรนะลูกๆอยู่ข้างๆมามีตลอดเวลาแล้วก็จะมีพี่หนุย่ยมีพี่เอที่เขาคอยอยู่ข้างๆเราตลอดว่า ไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ยดูเคยถามพี่หนุ่ยหลายครั้งแล้วว่าพี่ถ้าเกิดว่าเรื่องลูกหลุดออกมาเราจะเป็นยังไงพี่หนุ่ยพูดเสมอว่าเอมี่ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายแล้วเขาก็เห็นเห็นว่าเอมี่รักลูกๆมากเพราะว่าเอมี่บอกตรงนี้แล้วว่าใครที่เกลียดเอมี่ให้ด่าเอมี่ได้แค่คนเดียวอย่าด่าลูกเอมี่เพราะลูกคือแก้วตาดวงใจของเอมี่ยู่ไม่มีลูกคิวไม่รู้หรอกว่าความเป็นแม่มันเป็นยังไง เด็กทั้งสองคนเอมี่บอกตรงนี้ว่าเขาเกิดมาจากความรักเกิดมาจากความรักที่เอมี่มีต่อแฟนเอมี่ไม่ได้มันไม่ได้เกิดมาจากความมักง่ายไม่ได้เกิดมาจากความใครเพราะว่าถ้าเอมี่มักง่ายจริงเอมมี่ทำแท้งไปนานแล้วถึงแม้ว่าใครจะมวาว่าเวมมีลูกมีบิ้วทั้งสองคนคนละพ่อหลายๆคนมีมากกว่าสองคนอีกค่ะแต่ถ้าถึงแม้ว่า เอมี่จะมีสามีเป็นร้อยเอมี่ก็จะเลี้ยงลูกเป็นร้อยยังไงเอมี่ก็จะไม่ทําแท้งแน่นอนและเอมี่กล้าพูดได้ว่าเอมี่สามารถเลี้ยงดูลูกทั้งหมดได้เป็นคนดีและเป็นคนดีแบบมีคุณภาพในสังคมได้ด้วยแล้วนี้เราเราบอกลูกหรือสอนลูกยังไงบ้างคะเราขับตาเราต่อมา ลูกๆไม่เคยมานั่งสนใจกับกระแสนะลูกเขาบอกว่ามามีวันนี้มามีเหนื่อยไหมวันนี้มามีไม่ต้องร้องไห้นะมามีมีอิสเกระเสื้อหลิงนะมามีไม่ร้องไห้นะมามีรักอิสิไหมมามีรักเสื้อหลิงไหมแล้วก็เอมี่ก็มีคุณแม่มีน้องๆที่ที่คอยดูแลในเวลาที่เอมี่ไม่ว่างหรือทํางานทุกคนเขาไม่เคยคิดว่าเขาขาดพ่อมันมีคลิปหนึ่งที่ลูกที่ลูกพูดไปตั้งนานแล้วบอกว่า ถึงแม้ว่าวันนี้อีจีกับเจ้าดิงจะไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหมามีเป็นได้ทั้งพ่อและแม่ให้กับเขาและมี่ก็เชื่อว่าคาพูดของลูกมันทําให้เอมี่มีกําลังใจที่จะเดินต่อไปข้างหน้าขอพระคุณบิ๊นหนุยขอพระคุณมิชัยแฮขอพระคุณแม่น,อน็อตแม็กซิมขอพระคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนที่ที่เป็นกาลังใจให้เราแล้วก็ช่วยเราเลี้ยงดูลูกๆแล้วก็เอมมี่อยากจะฝากบอกถึงทุกคนว่า ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องมีจง,จงเดินหน้าต่อไปแล้วก็อย่าทิ้งเขาเพราะว่าเด็กเขาไม่รู้อะไรและมี้ก็จะบอกทุกคนว่าอย่าพูดคําว่าอ๋อมันพลาดแล้วไม่ได้พลาดหรอกคะ่ะในขณะที่เรามีอะไรกับใครสักคนหนึ่งนั่นหมายความว่าเรา<ม>เรามีกับเขาเพื่อด้วยความรักในเมื่อเรามีเขาขึ้นมา